สวัสดีค่ะ ก็มาต่อด้วย Stardew Valley Part ที่ 11 กันเลยนะคะ เมื่อวานนี้เราได้ถังรองกรีดยางมานะคะ และก็ได้จดหมายจากลุงหลุยมาด้วยสอนทำสปาเกตตี้นั่นเอง อย่าลืมว่าต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีแรงทำงานนะ ฉันก็ได้สูตรโปรดมาให้ดู มันต้องมีอะไรอ่ะมะเขือเทศด้วยนะ ลุงหนูก็ทำเป็นนะจ๊ะ ประกาศของหาย ฉันทำขวานอันโปรดของฉันหาย หากคุณเจอมันโปรดส่งคืนให้เร็วที่สุด ฉันลำบากมากถ้าไม่มีมัน มีรางวัลให้ 250G สำหรับคนที่หามันเจอโรบิน โอ้โห ช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ บอกตรงว่าเราเหนื่อยมาก เกี่ยวกับทำสวนเนี่ย เพราะเราต้องการคนช่วยนะคะ แฟนพี่ไม่มาก็เพราะว่าแฟนพี่ไม่มี จะไปหาที่ไหนละจ๊ะ อยากปลูกผักอีกนะฮะ แต่เราเหลือเวลาน้อยมาก อีกหน่อยก็เข้าใบไม้ร่วงแล้วอะตอนนี้ปลูกผักที่ใช้เวลาน้อยที่สุด เดี๋ยวเราไปดูอีกทีแล้วกันเนาะ ก็ต้องมาดูนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในเมืองไปหาขวานที่โรบินทำหายอะเนาะ เราอยากตัดต้นไม้ไอ้อะไรนะ ไอ้แดงๆที่เราเอาไปบริจาคที่community center มันขาดไปอะนะ แล้วจะไปหาที่ไหน ตอนนี้ขวานเราก็ไม่อยู่ด้วยนะ ตัดต้นไม้ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันอยู่ที่ลุงควินนะคะ คือแกเอาไปอัปเดตนะคะ ก็คือรอตั้ง3วันนะถึงใจนี่ ตอนนี้เราก็เอาของที่เราต้องการมาคราฟกันเลยดีกว่านะ คือตอนนี้เราต้องทำผังไอ้อะไรนะ ถังหมักผักสดนะคะ ให้เป็นผักดองนะ แล้วใส่โหลไปขายได้นั่นเอง เอาบริจาคได้ด้วยนะแล้วไอ้ถังนี่มันต้องใช้อะไรมั่งอะคือเดี๋ยวดูก่อน มันต้องใช้ไม้แห้งหินแล้วก็ถ่านดำนะ ทำสัก4อันแล้วกันเนาะ แต่ที่แน่ๆนะใส่ไป4ก้อนหรือกี่ก้อนก็ไม่รู้นะคะ ตกเลข <laughs> part เกมนี้รู้สึกไม่ได้ใส่แว่นนะสายตาสั้นค่ะ มองระยะไกลไม่ได้ เอาเป็นว่าสัก4อันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องแบบทำพริกอะไรนะพริกดองไปด้วยดีกว่า เพราะว่าผักอย่างอื่นมันไม่มีเลยอะ่ะ เอาเหอะ ดูดิผักเผือกหายเกลี้ยงเอามาไว้ตรงชั้นแรกนะ นี่หลบไปมาอยู่ข้างล่างเนี่ยเธอ ไอ้นี่อยู่ข้างบน โอเค ผมไม่ได้มีแค่3อันนะ ตอนแรกคิดว่าจะ4อันนะ โอเค งั้นเอาไปไว้หลังบ้านละกันเนาะ เอ้ยสโนปี้หลบไปอย่าเกะกะสิ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เอาพริกไปใส่สิ ให้มันเป็นผักดองพริกดอง เฮ้โอเค มีแต่พริกอย่างเดียวอะอย่างอื่นไม่มีเลยอะแล้วก็อะไรนะ มันฝรั่งใส่ได้ไหม ถ้าเกิดเอามันฝรั่งใส่แล้วมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันฝรั่งดองเหรอไม่ใช่นะ พริกก็ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง โอเคเรามีพริกนะแล้วก็มีไอเนี่ยที่เราเก็บมาใช่ไหมแล้วก็ดอกไม้ได้มาเดี๋ยวต้องลองดูเนาะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ไม่ได้อันนี้มันเป็นหญ้า มี กระเทียมหุย เดี๋ยว ลองดูต้นไม้ก่อนละกันไม่ได้เฮ้จะให้กินทำไมเนี่ยไม่กิน
No.
โอเค ไม่มีใช่ไหมกระเทียมดิ เดี๋ยวดูกระเทียมก่อนลองดู ได้มาโอ้โหได้ด้วยได้กระเทียมดองเย่ เลิศไปเลยเอาพริกใส่ไปอีก เรียบร้อย ได้แล้วมีกระเทียมดองนะคะไว้สำหรับขายเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองหาขวานให้โรบี้ก่อนเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวกลับมาค่อยเก็บยางแล้วกันตอนนี้โอ้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันเหม็นมากเลยอะ ทำอะไรกันแถวนี้เด็กๆ ทำไมมันล็อกอะ แค่อยากจะเข้าไปดูข้างในอะว่ามีอะไรอะ ฉันคิดว่าลุงกันเทอร์มีกุญแจนะ ลุงศาสตราจารย์ที่พิพิธภัณฑ์น่ะเหรอทำไมเขาถึงมีกุญแจท่อระบายน้ำล่ะ นั่นน่ะสิ ฉันเคยเห็นน่ะตอนที่เขาทำกุญแจหล่นจากกระเป๋านะ มันเป็นกุญแจที่ใหญ่และดูเก่ามากเลยอ่ะ มันเหมือนกับพอดีตรงช่องระบายนี้เลยล่ะมันต้องเป็นกุญแจไขที่นี่แน่นอน เหรอ ยังไงล่ะไอ้เสียงอะไรอ่ะ อุ๊ย <laughs> ดูท่ากระโดดแล้ววิ่งดีน่ารักดีอ่ะ ในนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะพี่นินาลี่ มีอะไรจริงเหรอ ดูดิเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเองไปดูดิมีอะไร ไม่มีอะไรนี่นา อุ้ย โอ้โห วิ่งหนีกันกระจายละงานนี้โอเคนะคะเราก็ต้องบริจาคของก่อนนะคะแล้วลุงกันเธอแกถึงจะให้ กุญแจมานะคะลุงที่เฝ้าอะไรนะพิพิธภัณฑ์น่ะน่าสนใจ โอเครู้สึกว่าเราต้องไปหาขวานนะ รู้สึกจะแถวนี้แหละแต่เดี๋ยวหาดูอีกทีคิดว่าเราต้องอุ๊ยเจอนี่ด้วยหัวหอมเก็บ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 สิจะเหลืออะไรหอมป่าใครชอบต้นหอมนี่นะลืมไปแล้ว แต่ที่แน่ๆหาขวานก่อนดีกว่าอุ้ยนู่นไงเจอแล้ว เจอขวานโรบินต้องรีบออกไปให้เลย เรียบร้อยนะคะ ไปดีกว่าต้องรีบไปเพราะว่านี่ก็เที่ยงแล้วอะ เดี๋ยวบ่ายโมงก็นางก็ปิดบ้านปิดช่องแล้วเชื่อเลย ไปแตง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 รีบรีบเลยนะจ๊ะ ไปไหนเนี่ยไปทางนี้ไม่ได้หรอไปทางนู้นได้ไหมไปทางนู้นแล้วกัน โอเค คือแบบตัดทางไปอุ๊ยเจอเลียด้วยให้อะไรดีวะเอาพริกไปละกันเนาะเราอุตส่าห์ปลูกเองนะเธอ เป็นของขวัญที่ดีมากเลยอ่ะขอบใจนะ ไปหามานีดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแวะไปซื้อไก่สักตัวไหนๆก็มาแล้วเนาะ เฮ้หวัดดี เดี๋ยวต้องเอาพริกให้ก่อนนะเผื่อหัวใจจะเพิ่มขึ้นเนาะหวัดดีมานี่ขอซื้อไก่ตัวง ขอบใจมากมันดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อก่อน เดินให้ดีๆสิ โอเค อุ้ย เราได้ไก่นะคะมีแค่ไก่ตัวตั้ง800เลยอะ อย่างอื่นก็ซื้อไม่ได้ด้วยบอกไว้ที่ไหนชื่ออะไรด้วยโอ้โหมีการตั้งชื่อให้ด้วยเหรอ โอเคตัวนี้ชื่ออะไรดีเอ่ยเดี๋ยวนะ ขอเป็น ชื่ออะไรดีอ่ะ พี่ๆละกัน เนาะ โอเคเรียบร้อยตวงละเดี๋ยวขออีกตวงละกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปส่งที่ฟาร์มเธอนะโอเคนะเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเดี๋ยวอย่าพึ่ง โอเคขออีกตวง นี่ได้แต่ไก่อะ อย่างอื่นไม่ได้เหรอต้องอัปเกรดไอ้นี่ก่อนใช่ไหมฟาร์มก่อนใช่ไหมหรือไม่บ้านให้ไก่ก่อนใช่ไหม เฮ้ยแย่จังเลยชื่ออะไรดีตัวนี้ เดี๋ยวอะไรดีอ่ะเมื่อกี้ชื่อพี่ๆไปแล้วเอาอันนี้กิกกี้ละกันเนาะ แม่ว่าชื่อมีแต่กิกกี้ปี้ปี้อะไรงั้นเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอ ไม่ต้องอย่าพึ่งเอาไปเองได้ โอเคขออีกตัวละกันชื่ออะไรดี เพราะว่ามันจะได้ไข่ออกมาเยอะๆไงตัวเดียวสองตัวไม่พอเนาะ ชื่ออะไรดีงานนี้ เอาเป็น เมื่อกี้กิกกี้พี่พี่ไปแล้วเอานี่นี่ละกันเนาะโอ้โหมีแต่นี่นี่ปี้ปี้จ้า เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่บ้านเธอเลยนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วบุกบ้าน โรบินจ้าแตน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 ไกลเหลือเกินตั้งแต่บ้านมานีขึ้นมาข้างบนเนี่ย อยากเหาะมาได้แวบแป๊บก่อนที่จะปิดนี่บ่าย 2:50แล้ว เฮ้ยหวัดดีโรบินเอามาให้แล้ว โอเค เรียบร้อย เฮ้ คุณหาขวานของฉันเจอเหรอ โล่งอก ฉันเกือบจะสับโดนนิ้วเท้าตัวเองแล้วอ่ะ ตอนที่ใช้ขวานอีกอัน โอ้แย่เลย ขอบคุณนะ คือเดี๋ยวต้องเอาพริก ที่ปลูกไปให้ด้วยนะ นี่ฉันปลูกมาให้เธอ ขอบใจนะ มันดีมากเลยอ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็เอามาให้เดมิทรีด้วย เฮ้เดมิทรี ขอบคุณครับ จะต้องเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแน่ๆเลยอ่ะ เอาไปทดลองเหรอ เสร็จแล้วเอามาคืนให้ด้วยนะ เดมิทรี อย่างสุดท้ายก็อย่าลืมลุงลินุสด้วยสิ เฮ้ลุง แกชอบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวโดนด่าอีก นี่เป็นของขวัญที่ดีมากเลยนะ ขอบใจนะ โอเคเรียบร้อยงานนี้เราเข้าไปในเมืองให้ของขวัญทุกคนเลยแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้หัวใจมาคนละดวง โอเค แต่ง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 ลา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 ไม่เข้าไปแล้วกัน อุ๊ย เอามาให้นี่ก่อน เคโรลีน เฮ้ พระเจ้า ให้ฉันเหรอ โอ้ โจดี้ จะไปไหนเอาไป ขอบใจนะ เนี่ยมันทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับฉันเลยละ โอเค ให้ทุกคน เดี๋ยว ป้าด้วย เดี๋ยวเอาไปให้ป้าเอเวลินดีกว่า หนูเอามาให้ ตายจริง มันดูเยี่ยมไปเลย หนูช่างมีน้ำใจจังเลยอะ หมดละพริก เหลือฝรั่ง ปลูกเองด้วย เอาไปให้ใครอะ ให้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนแป๊บ เอ้ย ผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้อยอะ เดี๋ยวให้อะไรดีอะ เอาเป็นว่า อันนี้ละกันเนาะ ขอบคุณจ้า มันดูดีจังเลยอะ เสร็จแล้วให้ใครอีก โอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้วอะ มีแต่ไอ้นี่ โพเทเตอร์ เอาไป ลุงแพไอ้ป้าแพม เธอทำดีมาก อุ๊ย ให้ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บ เธอทำดีมากเจ้าหนู ขอบใจนะ เสร็จแล้วตามด้วยลุงกันสิจ๊ะ แล้วก็ อย่าลืม ลุงกัน กัสหรือกันวะ เอามาให้จ้า โอ้ ให้ฉันจริงๆหรอพระเจ้า เอมิลี่เอาไปด้วย นี่ เอมิลี่รับ ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกมีความรู้สึกดีๆมากๆเลยอ่ะ โอเค อ่านไม่ทันจ้า ขอบคุณ ฉันรู้สึก อะไรเนี่ย ฉันรู้สึกถึงความรู้สึกใจดีของคุณจังเลยอ่ะ โอเค ให้ไปเรียบร้อยแล้ว ให้ไปแล้วนี่ จะกินทำไม ไม่กิน ยิ่งมีน้อยอยู่ ให้ไปแล้วนี่ โอเค ออกไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวลองเอาไปให้เฮลี่ดูดีกว่า ดูดิว่านางจะชอบไหม เพราะว่า แต่รับรองเลยนะคะ ว่าน้องต้องไม่พอใจแน่ๆเลย อยู่ไหนล่ะเนี่ย โอ้ บ้านนี้ หนุ่มๆ พวกนี้ไปไหนนี่ ไม่มีใครอยู่แซมไปไหนอะว่าจะให้แซมซะหน่อย จะให้กินทำไมเนี่ยไม่กินเอามาให้อะไรนะ วินเซนต์มันไม่สนุกนะฮะเอาไม่ชอบเหรอ อุตส่าห์ปลูกเองอย่าว่าน้าเลยนะน้า อยากทำความดีอะไรเงี้ย โอเคไปให้ เฮลี่นั่นไงอยู่ข้างๆฉันเอามาให้เธอ เฮ้ยนี่มันเป็นของขวัญที่เฉ่ำมากเลยล่ะ นั่นไงว่าแล้วนางเราอุตส่าห์ปลูกเองเชียวนะ รับไปแต่ก็ไม่น่าจะว่ากันต่อหน้าขนาดนี้ไปดีกว่าวิเจอแซมด้วยแซมเฮ้หวัดดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิ มันน่าสนใจอยู่นะ มันก็น่าสนใจอยู่ละมั้งอะไรเนี่ยไม่ชอบก็บอกตรงๆนะแซมไม่ต้องอ้อมค้อมไปหาลุง อะไรนะวิลลี่ดีกว่าเผื่อแกจะชอบ แต่ไม่แน่ใจว่าแกจะชอบหรือเปล่าหรือว่าแกจะชอบแต่ปลาอย่างเดียวอุ้ยไปได้อะไรมาอ๋อโรบินให้ตังมานะ250นะลืมเก็บ โอเค ลุงอ๋อกำลังตกปลาอยู่พอดีเฮ้พอดีลุง เอานี่ไปอุตส่าห์มาให้จะกินทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้มันดีจริงๆขอบใจนะนางหนู ไปละลุงกลับบ้านเราดีกว่าแต่ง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  คือเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเนี่ย ต้องทำอะไรอะเก็บของขายให้หมดเฮ้ยของก็ไม่มีจะขายอะนะ แต่ที่แน่ลืมไปนะเราได้ต้นอะไรนะถังรองรับยางมาเนาะยังไงก็ต้องไปเก็บของเราดีกว่าเนาะเดี๋ยวดูว่ามันได้ราคาเท่าไหร่ มาแล้วแต่ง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 เดี๋ยวเก็บแป๊บ นี่ไง เป็นยางนั่นเองมืดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปดูน้องไก่แป๊บ เฮ้ปี้ปี้กิกกี้นี่นี่เป็นยังไงนอนหลับกันแล้วเหรอโอเคนะคะเดี๋ยวคีขอจบ part นี้เนาะขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะคะสวัสดีค่ะ นอนเลย yes เย้ ได้เท่าไหร่เนี่ย 1,950 ขอบคุณค่ะ